เนี่ยมันจะเหมือนพวกพวก พวกหนึ่งกลุ่มหนึ่ง
เป็นสรรพนามขึ้นมา
และกลุ่มหนึ่งเป็นสรรพนามนะมันไม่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 ได้เป็นตัวเลขอะ
ภิกษุวัดหนองโป่ง พวกหนึ่ง
อันนี้แหละจะเป็นพวกหนึ่ง
ใช่ไหมฮะ
หนึ่งคำว่าหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ว่านับหนึ่ง
อ๋อ
ไม่ใช่
พวกมันเป็นกลุ่มนะ
มันจะสรรพนามที่เดี๋ยวเราไปเรียนเนี่ยเดี๋ยวไปเรียนนั่นน่ะเข้าใจยัง
อ๋ออ๋ออ๋อมันขยายคำว่าพวก
เออ
พวกหนึ่งพวกนี้ก็พวกหนึ่งผู้วัดส้มปล่อยก็พวกหนึ่งพวก
เออนั่นแหละแต่มันเราเราไม่ใช่นับหนึ่งสอง
ฮะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสรรพนามไป
ครับ เป็นเป็นสรรพนามเป็นเป็นวิเศษณะไป
แล้วมันจึงเป็นพหุวจนะได้ไง
ครับใช่เนาะ
เนี่ย กลุ่มหนึ่งเนี่ย เนี่ยสำนักหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่านับหนึ่งไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่มีแค่สำนักเดียวมีอีกเยอะเนี่ยกลุ่มหนึ่งสำนักหนึ่งเรียนบาลี
ครับ
ที่หนองโป่งพระบาทก็มีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวต้องอธิบาย
มันเป็นสรรพนาม
เดี๋ยวอธิบายเพื่อนฟังเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบาย นี่การมัน
บางทีงงไงมันมันเอกะมันก็มันเอกะอะไรอ่ะใช่ไหมมันเอกะอะไรกันมันก็หนึ่งกันแต่มันไม่ได้นับก็ถึงมันเป็นคำพูดพวกหนึ่งกลุ่มหนึ่งไม่ใช่ว่าหนึ่งคนที่หนึ่งอะไรไม่ใช่ไม่ใช่
มัน
เป็นงั้นไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทีนึง